คุณค่ามันอยู่ที่ใจ นะ คุณค่าอยู่ที่ศรัทธาที่ใจที่ศรัทธาไม่ได้อยู่ที่วัตถุเลย นะ จะมากจะน้อยเงินสิบบาท อ่าถ้าถวายด้วยศรัทธาด้วยใจมันก็มากกว่าพันล้านอ่ะนะ จริงไหมมันไม่ได้มีความหมายในในค่าตัวนั้นค่าอยู่ที่คนถวาย ใจที่น้อมถวายด้วยศรัทธาเนาะอ่า ส่วนคนที่รับนะ คนที่รับ คนที่รับในทักษิณาทานเนี่ยก็ได้แต่รับอนุโมทนาเพื่อให้เขาเกิดปิติยินดีในผลทานนั้นเขาเราก็ร่วมอนุโมทนาอ่านี่เห็นไหม สงฆ์เขาก็อนุโมทนาสาธุการด้วยเห็นไหม เออนะไม่ว่าเทวดาฟ้าดินก็ร่วมสาธุนะเห็นไหม แต่เรื่องวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขาไม่รู้จักเราไงเห็นไหม อ่า นะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดามากเนาะ อ่านะ